อ่ะโอเค นักเรียนเปิดกล้องตัวเองยัง มีเพื่อนแอบดูดน้ำด้วยในห้องนะคะอ่ะอนุญาตแบบว่าหายใจหายคอไม่ทันอ่ะแล้วรีบปิดแมสค่ะ ใครที่เปิดแมสอยู่ปิดแมสเดี๋ยวนี้นะคะ คนสวย ไม่ใช่หนูไม่ต้องเข้าหนูปิดแมสก่อน <laughs> อ่ะโอเคอ่ะ ได้ยัง โอ้ยน่ารักมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเช็คนะคะ เช็คจากตรงนี้ แก้วน้ำวางได้แล้วหล่อน อ่ะเด็กผู้หญิงทุกคนนะคะ โอเค อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะแชร์หน้าจอก่อนนักเรียนสามารถปิดกล้องได้ หลังจากที่เลิกสอบค่อยมาเปิดกันอีกรอบหนึ่งสอบเลยนะคะ ปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง ปิดกล้องแล้ว อ่ะ ปิดยังไงปิดไม่เป็น อ่ะครั้งที่5ก่อนเพื่อเป็นการ แบบทบทวนเบาๆ เหตุผลที่ให้ครั้งที่5เพราะว่าครั้งที่5เหมือนง่าย แต่พวกเราก็ยังได้ไม่เต็มนะคะ
โอ้ยวันเวลาขึ้นต้องอัน วันเวลา
มีคนที่อยู่บ้านเข้ามาสอบเปล่า มีเหรอ จะได้เช็คชื่อ ชื่ออะไรคะ คนที่บ้านอะ คนที่อยู่ที่บ้านนะคะ พิมพ์ชื่อเข้าเรียนได้เลยนะคะ คำว่าให้ปิดกล้องแล้วไงตอนเนี้ย อ่ะ ฟังโจทย์ หากพบเห็นใครหากพบเห็นโทรศัพท์สาธารณะชำรุด เราควรทำอย่างไร แจ้งเจ้าหน้าที่ดำเนินการซ่อมแซม ห้ามผู้อื่นใช้โทรศัพท์สาธารณะนั้น ดุด่าว่ากล่าวผู้ที่ทำให้เกิดความชำรุด ไม่ต้องสนใจ เพราะไม่ใช่หน้าที่ของเรา ตอบ อันที่หนึ่งแจ้งเจ้าหน้าที่ดำเนินการซ่อมแซมกดแล้วนะคะ ถ้ามือครูลั่นกดผิด ถ้าหนูตอบถูกครูก็จะให้ โอเคป่ะ <laughs> อ่ะ มายัง อันใหม่มายัง เราควรติดตามข่าวสารบ้านเมืองอย่างไร <coughs> เลือกรับข่าวที่เราชอบ ฟังที่ครูก็ได้ลูก ถ้ามันดีเลย์หรือไม่ทัน เลือกรับข่าวที่เราชอบ เลือกรับข่าวอย่างหลากหลาย เลือกรับข่าวจากสื่อเพียงแหล่งเดียว เลือกรับข่าวจากสื่อภายในประเทศเท่านั้น ตอบข้อ2ค่ะ โอเค ทุกคนตอบไหม 2 เลือกรับข่าวอย่างหลากหลาย ทุกคนช่วยกันนะคะ อันนี้เป็นข้อสอบนะ ต่อไปข้อ3 ใครติดตามข่าวสารบ้านเมืองได้อย่างถูกต้อง แอม เชื่อทุกข่าวที่ตนอ่าน นุชไต่ตองข่าวก่อนเชื่อทุกครั้ง
ยังไม่ไปเลย
ฟังที่ครูลูก ปิ่นไม่เชื่อข่าวที่มาจากหนังสือพิมพ์ พัดอ่านเฉพาะข่าวจากหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษ 2 นุชไต่ตองข่าวก่อนเชื่อทุกครั้ง เอาข้อนี้ไหมคะ เอานะคะ ตอบข้อนี้ ฟังนะ ข้อ4 ใครมีความกล้าหาญทางจริยธรรม เอ๋รับจ้างทำการบ้านให้เพื่อนเราทำบ่อยไหมคะ วันตักเตือนเพื่อนไม่ให้หนีเรียนเราทำหรือเปล่าเก่งชกต่อยเพื่อนกับเพื่อนที่ชอบล้อเลียนตนเองฟางกลัวเพื่อนถูกลงโทษจึงไม่บอกครูเรื่องเขาดื่มสุราแอบดื่มสุราตอบข้อไหนคะ2วันนะคะ ตักเตือนไม่ให้หนีเรียน แคปหน้าจออันเมื่อกี้ให้ครูหน่อย อ่ะทีนี้ผู้นำที่ดีควรเป็นอย่างไร มีความคิดริเริ่มนิ่งเฉยไม่กระตือรือร้นเห็นแก่ตนเองและพวกพ้องถือตัวไม่สนิทสนมกับคนอื่นง่าย อ่ะขอเอาใหม่ขออีกรอบโจทย์ผู้นำที่ดีควรเป็นอย่างไรมีความคิดริเริ่มนิ่งเฉยไม่กระตือรือร้นเห็นแก่ตนเองและพวกพ้องถือตัวไม่สนิทสนมกับคนอื่นง่าย ตอบอะไรดี ริเริ่มข้อ1โอเค ต่อไปข้อ6เมื่ออยู่ในห้องเรียนเราควรเข้าร่วมกิจกรรมใดชวนเพื่อนหนีเรียนเลือกตั้งหัวหน้าห้องเลือกตั้งครูประจำชั้น เล่นฟุตบอลกับเพื่อน ตอบข้อ2เลือกตั้งหัวหน้าห้องโอเคไหมคะ ตอบไหม ตอบมีใครไม่ตอบ อ้าวมีตอบ1ด้วยครูตอบเลือกตั้งหัวหน้าห้องไปแล้วนะคะ อ่ะต่อไปข้อ7ใครมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นในการประชุมของโรงเรียนครูนักเรียนคณะกรรมการนักเรียนสมาชิกทุกคนของโรงเรียน สมาชิกทุกคนของโรงเรียนฟังนะคะคนที่ตอบผิดนะคะอาจจะผิดก็ได้ อ่ะตอบไปแล้ว ต่อไปเราควรรับข้อมูลที่มีลักษณะอย่างไรมีเนื้อหามากมีความเป็นกลางไม่มีอคติแอบแฝงใช้เทคนิคการนำเสนอเนื้อหาที่ทันสมัยและน่าสนใจมีเนื้อหาเป็นไปในแนวทางเดียวกันกับความคิดเห็นของตนเอง ข้อ2มีความเป็นกลางไม่มีอคติแอบแฝงโอเคป่ะ ตอบ ต่อไปข้อ9ข้อมูลข่าวสารจากสื่อใดมีความน่าเชื่อถือมากที่สุดอินเทอร์เน็ต อันนี้น่าสนใจนะหนังสือพิมพ์หนังสือสารานุกรมคำบอกเล่าของคนที่ตนเองรู้จัก3หนังสือสารานุกรม ทุกคนจะตอบเหมือนเพื่อนไหมคะ ตอบ1อินเทอร์เน็ต3 <laughs> เอาอะไรดีพี่เพื่อนบอก3ว่าเพื่อนถูกหมดใช่ไหม แต่ถ้าเราอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางทีมันเป็นข่าวลวงคนนั้นเป็นโรคนี้คนนั้นตายคนนี้ไม่ตายนี่อาจจะเป็นเรื่องไม่จริงทั้งหมดเขาบอกว่ามีความน่าเชื่อถือโอเคไหมคะสารานุกรมเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง อ่ะต่อไปข้อสุดท้าย ถ้านักเรียนเป็นคนขับรถขณะขับรถอยู่บนถนนเห็นคนกำลังจะข้ามถนนบริเวณทางม้าลายนักเรียนควรทำอย่างไรเร่งเครื่องผ่านไปให้เร็วที่สุดจอดรถให้คนข้ามถนนไปก่อนบีบแตรเตือนให้คนข้ามถนนได้ยินเปิดสัญญาณไฟขอทางให้คนข้ามถนน ข้อ2จอดรถให้คนข้ามถนนไปก่อนนักเรียนคิดว่านักเรียนจะได้เต็มหรือเต็ม นะคะ เร่งเครื่องผ่านไปเลยนะคะเสร็จสิ้นแล้วภารกิจนี้ปุ๊บ ได้9ได้9ได้10อยู่แล้ว แต่ยังไม่ขึ้นมาเลยเนี่ย <laughs>
หนูว่าได้9ชัวร์
ไอ้ข้อนั้นแหละแกผิด โอเคไหมได้10เต็ม โอเคทีนี้เดี๋ยวทำข้อสอบครั้งที่6อันเนี้ยสอบไปหรือยัง
ครั้งที่ผมได้แค่9เอง
ครั้งได้แค่9เองถ้าเพื่อนได้9ทีนี้เราต้องมาดูกันนะคะว่าเพื่อนจะช่วยเราได้ไหมให้10เต็ม <laughs> สอบอีกครั้งหนึ่งคือครั้งที่6อันใหม่แล้วนะ เดี๋ยวสอบเสร็จนะคะเราจะมีการแคปหน้าจอเด็กๆไว้หน่อยหนึ่งนะคะลูกเดี๋ยวให้ค่อยเปิดกล้องอีกรอบหนึ่ง นักเรียนต้องช่วยกันนะอันเนี้ยถ้า10ทุกคนก็จะได้เต็มเหมือนกันหมดแล้วคะแนนเต็ม20ของปลายภาคก็จริง แต่คุณจะเอาคะแนนรวมที่เราสอบได้แต่ละครั้งมารวมกันด้วยดังนั้นปลายภาคคะแนนก็จะไม่เท่ากันทุกคนโอเคไหมคะแต่อันนี้คือคะแนนร่วมกัน คนที่อยู่ในเขตร้อนมีฝนตกชุกมากมักประสบกับภัยจากน้ำท่วมทุกปีขณะที่คนที่อยู่ในเขตหนาวจะประสบกับอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีข้อความนี้กล่าวถึงความหลากหลายทางสังคมวัฒนธรรมในภูมิภาคต่างๆของโลกในเรื่องใดที่อยู่อาศัยสิ่งแวดล้อมการแต่งกายการประกอบอาชีพ 2สิ่งแวดล้อมนักเรียนพวกเราอยู่ในเขตร้อนใช่ไหม ฝนมาเลยเป็นไง ตกตลอดทั้งปีเหมือนกันนะคะ สิ่งแวดล้อม ต่อไปข้อ2คนที่อยู่ในเขตร้อนมีฝนตกชุกมักประสบกับภัยจากน้ำท่วมทุกปีขณะที่คนที่อยู่ในเขตหนาวจะประสบกับอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีข้อความนี้กล่าวถึงความหลากหลายทางสังคมวัฒนธรรมในภูมิภาคต่างๆของโลกในเรื่องใด ข้อใดกล่าวถึงความหลากหลายทางสังคมวัฒนธรรมในเรื่องวิถีชีวิตจากข้อความในข้อหนึ่งได้ถูกต้องคนในเขตร้อนและเขตหนาวจะประกอบอาชีพเหมือนกัน คนในเขตหนาวเท่านั้นที่จะมีวิถีชีวิตตามแบบวัฒนธรรมสากลคนในเขตร้อนนิยมแต่งกายด้วยเสื้อผ้าบางเบาส่วนคนในเขตหนาวต้องใส่สูทเสื้อสูทคนในเขตร้อนนิยมสร้างบ้านจากอิฐและปูนส่วนคนในเขตหนาวต้องการสร้างบ้านด้วยไม้ตอบข้อไหนคะ ข้อ3นะคะทุกคนเห็นด้วยกับเพื่อนไหม เห็นคนอื่นล่ะ เห็น ต่อไป ข้อที่4ข้อที่3ค่ะวัฒนธรรมสากลมีความแตกต่างจากวัฒนธรรมของคนในภูมิภาคต่างๆของโลกอย่างไรมีความสวยงามมากกว่าวัฒนธรรมอื่นๆใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายกว่าวัฒนธรรมอื่นๆนำมาประยุกต์ให้เข้ากับวัฒนธรรมอื่นๆได้ทุกรูปแบบ มีความทันสมัยต่อโลกในปัจจุบันมากกว่าวัฒนธรรมอื่นตอบข้อไหนคะ ข้อ4เอาไงดีคะ เพื่อนจะตอบ4คนอื่นตอบเหมือนเพื่อนไหม นักเรียนต้องคิดด้วยนะคะว่าเพื่อนผิดไปข้อหนึ่งไม่รู้เพื่อนผิดข้อไหนแต่ครูก็ไม่รู้ว่าไหนคือคำตอบ อ่ะทุกคนเห็นพ้องกับเพื่อนหรือเปล่า10คะแนนของเรา เอาแล้วนะกดแล้วนะ ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะคนอื่นดูด้วยนะคะลูก วิเคราะห์สิ คนสวยป่วยอะไรจ๊ะ อ่ะต่อไปเซเอาแล้วนะปึ๊ส <laughs> ต่อไป ยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกมีพื้นที่ติดต่อกันแต่มีการนับถือศาสนาที่แตกต่างกันข้อใดกล่าวถึงข้อความนี้ได้ถูกต้องยุโรปตะวันออกไม่มีคนนับถือศาสนาคริสตศาสนายุโรปตะวันออกมีคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามยุโรปกลางมีคนที่นับถือพระพุทธศาสนามากที่สุดในยุโรปยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกนับถือศาสนา นับถือคริสตศาสนาต่างนิกายกัน ต่างนิกายกันตอบข้อไหนดี ข้อ4เพื่อนอยากได้ข้อ4คนอื่นล่ะ ข้อไหนก็ได้ อ่ะข้อ4ละมั้งเอาไงดีคะ แล้วแต่เธอสิ
ลองสิมาแล้วค่ะ
ลอง 4นะกลุ่มนี้เราลูกเอาข้ออะไร ข้อ4ป่ะ เพื่อนอยากได้ ข้อ4นะ อ่ะ4ต่อไปข้อ5ข้อใดไม่ใช่วิธีการปฏิบัติตนเพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมและการพึ่งพาซึ่งกันและกันการเป็นผู้ฟังที่ดีการวิเคราะห์วิจารณ์ข่าวการศึกษาทำความเข้าใจถึงวัฒนธรรมต่างๆการบริจาคสิ่งของให้แก่ผู้ประสบภัยธรรมชาติ เอาอะไรดีคะ เอาข้อไหน
ข้อสอง
ข้อ2การวิเคราะห์วิจารณ์ข่าวเอาแน่นะ
ได้
เอานะปึ๊ส ต่อไปข้อ6
ว่าไม่แน่หนูจะตอบ
<laughs> เมื่อพบคนต่างเชื้อชาติจากเรากำลังต้องการความช่วยเหลือเราควรปฏิบัติตนอย่างไรพูดจากับคนต่างชาติต่างเชื้อชาติอย่างสุภาพและเดินจากไปเลย ศึกษาวัฒนธรรมของคนเชื้อชาตินั้นๆก่อนให้ความช่วยเหลือไม่ต้องทำอะไรปล่อยให้คนเชื้อชาติเดียวกันเป็นผู้ช่วยเหลือกันเองสอบถามความต้องการแล้วพาไปพบหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือได้
ท้าย
ตอบข้อ4ข้อสุดท้ายโอเคไหมคะ ข้อนี้ครูก็ตอบมั่วข้ออื่นนะคะครูก็ผิดนะคะ ต่อไปทัศนคติความคิดและความเชื่อที่แตกต่างกันมีลักษณะเป็นอย่างไร เป็นปัญหาทางการเมืองและศาสนา มีความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันเท่านั้น ความคิดและความเชื่อที่แตกต่างกันมีผลจากปัจจัยทางเศรษฐกิจทัศนคติที่แตกต่างกันส่งผลให้ความคิดและความเชื่อแตกต่างกันด้วย ตอบค่ะ
ข้อสี่
ทุกคนเห็นเพื่อนจะตอบข้อ4เราจะตอบเหมือนเพื่อนไหม ตอบข้อ4นะคะ ต่อไปข้อ8ข้อใดเป็นปัญหาความขัดแย้งในภูมิภาคต่างๆของโลกที่เกิดขึ้นจากทัศนคติความคิด และความเชื่อที่แตกต่างกันทางด้านการเมือง ความขัดแย้งทางเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ความขัดแย้งในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยการแย่งชิงหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกระหว่างจีนกับญี่ปุ่นการทำสงครามต่อต้านการก่อการร้ายในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา
ข้อแรก
ข้อแรกนักเรียนตอบเหมือนเพื่อนไหมคะ คนที่ได้เต็มอ่ะคนที่ได้9อ่ะตอบอะไร
ข้อแรกเชื่อหนู
ตอบข้อแรกเชื่อหนูเชื่อเพื่อนเปล่า
สนุก
เอาว่าเอานะทุกคนเห็นเหมือนเพื่อนไหม กอไก่นะคะ เอาละ ต่อไป ข้อ9ข้อใดเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดปัญหา ความขัดแย้งเรื่องชู้สาวได้พกถุงยางอนามัยติดตัวอยู่ตลอดเวลา ทดลองเรียนรู้เรื่องเพศสัมพันธ์ด้วยตนเองไม่ยุ่งเกี่ยวหรือเดินเที่ยวในสถานเริงรมย์ต่างๆขอคำปรึกษาเรื่องเพศจากครูและผู้ปกครองเสมอตอบ ข้อ2เหรอ พฤติกรรมที่ทำให้เกิดความขัดแย้งเรื่องชู้สาวตอบข้อไหนดี เพื่อนจะตอบข้อ2ค่ะ ตอบหรือตอบ
ข้อแรก
ข้อแรกอ่ะ
ไม่รู้
หนู ไปโฟกัสที่โจทย์ก่อนข้อใดเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งเรื่องชู้สาวได้
ข้อสอง
ข้อ2เอาแล้วนะกดแล้วนะ ทดลองเรียนรู้เรื่องเพศสัมพันธ์ด้วยตนเอง ข้อ10ถ้าเกิดความขัดแย้งเรื่องชู้สาวขึ้นเราสามารถป้องกันปัญหาด้วยวิธีการ ใดดีที่สุดการบังคับการหลบหนีการเจรจาต่อรองการสร้างเครือข่าย หลบหนีเลยเหรอ เอาไหนดีลูก ผมจะหนีผมได้ก่อนแล้วเสร็จเพราะผมหนีเลยชิ่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นแบบปกติของคนไทยนะคะถ้าแบบว่าไม่โดนจับได้จริงๆไม่ยอมนะคะถ้าเกิดผู้หญิงไม่ท้องก็ทำอะไรไม่ได้เอาแบบว่าลอยตัวอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเอาไงดี บังคับเลยมะ3เจรจาต่อรอง จริงเปล่าอยากต่อรองเหรอเอาตังค์ไป10,000 เดียวได้ไหมอะไรเงี้ยแต่พี่จะได้50,000อะไรเงี้ยเหรอประมาณนี้เปล่าเอาไงดี <laughs> นักเรียนฟังดีๆนะโจทย์มันมีอยู่ว่าถ้าเกิดความขัดแย้งเรื่องชู้สาวขึ้นเราสามารถป้องกันปัญหาด้วยวิธีการใดได้ ใดดีที่สุด ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องชู้สาวนะก็บังคับเลยอาจจะแบบว่าให้แต่งงานไปเลย นะคะหลบหนีก็คือพากันหนีเลยหรือไม่ก็คือไม่รับผิดชอบผู้หญิงคนนั้นหนีไปเลย การเจรจาต่อรองก็คือต้องต่อรองว่าจะต้องทำยังไงกันหรือเราจะใช้วิธีการสร้างเครือข่าย ต่อรองเหรอเอาจริงนะ
ข้อแรก
ข้อแรกเขาจะบังคับ <laughs> ผู้หญิงหลายคนบอกบังคับเลยต้องแต่งกับฉันอ่ะ ผู้ชายบอกใช้วิธีการต่อรองเรื่องชู้สาวนักเรียนคะเขาไม่ได้หมายถึงว่าแค่เราเท่านั้น เวลามันเกิดปัญหาแล้วมันไม่ได้แคบแค่เรา เวลามันเกิดปัญหาแล้วมันจะกว้าง หนูอยากได้คำตอบข้อไหนครูให้เวลาคิดอีกครั้งหนึ่ง3
เออมันก็ต้องเจรจาต่อรอง
อ่ะอยากต่อรองดีกว่าไม่บังคับอยากต่อรองเฮ้ยผู้ชายและผู้หญิงห้องนี้3/6ต่อรอง เอาอะไรดี นักเรียนต้องดูดีๆนะเขาถามเราว่าถ้าเกิดความขัดแย้งเรื่องชู้สาวขึ้น
บังคับไปเลย
เราสามารถป้องกันปัญหาด้วยวิธีการใดได้ดีที่สุด
บังคับ
ต่อยเลยบังคับหรือเราจะหลบหนีหรือเราจะเจรจาต่อรองหรือเราจะเป็นการสร้างเครือข่าย นักเรียนคะถ้านักเรียนคิดแคบนักเรียนก็จะพอแค่ตัวฉันคนเดียว บังคับเลยมันต้องแต่งกับบ้านนี้ หนีเลยไม่เอานี่คือตัวเราคนเดียวแล้วเจรจาต่อรองก็แค่คู่บ้านนั้น แต่ถ้าเกิดเราสร้างเครือข่ายมันกลายเป็นยังไงคะกว้างขึ้น
ครอบคลุม
เพราะว่ามันเกิดปัญหาไปแล้วไงเกิดความขัดแย้งไปแล้วไง เข้าใจไหมคะอันนี้แสดงว่าเราแก้ที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นมาแล้วคือเราจะใช้วิธีการป้องกันยังไงคือเขาบอกให้เราป้องกัน
สร้างเครือข่าย
ใช่ไหมเขาบอกว่าเราสามารถป้องกันปัญหาด้วยวิธีการใด แสดงว่าปัญหาเนี่ยมันยังไม่ได้เกิด ถ้าเกิดการขัดแย้งเรื่องชู้สาวเราจะป้องกันได้อย่างไรใช่ไหมคะแสดงว่าถ้าเราใช้วิธีการสร้างเครือข่ายเครือข่ายมีอะไรบ้างมีเพื่อนชุมชนสังคมครู แล้วก็สังคมที่กว้างขึ้นแล้วก็ระดับประเทศเป็นเครือข่ายถ้าเกิดมีปัญหาเราก็จะมี กลุ่มบุคคลที่คอยให้ความช่วยเหลือได้ลักษณะนี้เข้าใจคำว่าเครือข่ายไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจยังดังนั้นเวลาเราทำข้อสอบอะไรก็แล้วแต่พยายามอย่าคิดแคบแค่ฉัน ถ้าเราคิดแคบเนี่ยเราจะได้คำตอบที่มันไม่กว้างแต่ถ้าเกิดเราคิดยาวขึ้นกว้างขึ้นเราจะได้คำตอบที่เยอะขึ้นเข้าใจไหมคะ อ่ะมันมีหลายๆคำตอบนะเวลาที่เราไปสอบงานราชการเนี่ยถ้าเกิดเราสอบไม่ผ่านสอบไม่ติดเพราะว่าเราวิเคราะห์ไม่เป็น นะคะแต่ถ้าเกิดเราพอทำได้เราวิเคราะห์ได้มันก็จะทำให้เราสามารถทำได้ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าการสร้างเครือข่ายนะคะ มาดูคะแนน
อาจารย์มาเล้าโลมปะเนี่ย
<laughs> เสร็จแล้วดูซิว่าจะได้กี่ล้านคะแนนนักเรียนอย่าลืมนะคะเดี๋ยวทุกคนต้องเปิดกล้องรอครูไว้เลย อ้าวลองอีกครั้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง อินเทอร์เน็ตไม่แข็งแรงกระทันหันอะไรอย่างนี้ป่ะ
มั้ง
อ้าวไม่ยอมมาทำไมอ่ะ เน็ตครูเป็นอะไรหรือเปล่าคะสรุปแล้วไม่ได้คำตอบไม่ได้คำถามเดี๋ยวครูใช้นี้ด้วยใช้เน็ตด้วย อ่ะ โอเค โอ้ยได้ไหนคะ
10นะ
10 คะแนนเต็มสรุปแล้วการสร้างเครือข่ายเป็นคำตอบที่ถูกไหมคะและหนูเข้าใจความหมายของการสร้างเครือข่ายหรือยัง เพราะก็ถามเรื่องปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนักเรียนคะนักเรียนเปิดกล้องค่ะ กลับไปที่หน้าตัวเองเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ยังไม่มีใครเปิดกล้อง เปิดแล้วปิยธิดาเปิดแล้วหนึ่งคน หนุ่มๆยังไม่เปิดเลยสาวๆเปิดแล้วเขมิกาปิยพรยังไม่เปิดเลยอย่าเพิ่ง โอเคเฮ้ยสรุปแล้วคนเปิดกล้องไม่มีถึงกี่คนน่ารักมากนะคะ คนที่เปิดกล้อง ใครอีกใครอีกเปิดมาเปิด <laughs> ไหน ทำไมไม่มีเด็กผู้ชายเปิดกล้องเลย หานี่แกก็ยังถือน้ำยันเลิกเลยนะ โอเคเรียบร้อยนะคะนี่คือม.3/6 ซึ่งตอบนะคะปลายภาคนะคะเป็นคะแนนกลุ่มนะคะกลายเป็นว่าทุกคนได้เต็มใช่หรือใช่ เต็มใช่ไหม เต็ม ขณะที่ครูเหมือนแอบง่วงนอนหรือเปล่าคะคนสวย โอเค นะครูเช็คชื่อจากภาพนะคะ สรุปแล้วคนที่บ้านมีไหมเนี่ย
ข้างนอก
ไหนอ่ะ เด็กผู้ชายเพิ่งเข้ามานะคะวัฒนยูเปิดกล้องให้เรียบร้อย เขมิกาลูกได้มีได้เฟรมนี้ได้มีเหมือนกันปิยพรเปิดเลย
แย่ความตกใจหมด
ธนวัฒน์เปิดกล้องได้เลยค่ะลูก
มาแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวครูแคปหน้าจอไปให้แล้วนะคะ
เอา
โอเคเรียบร้อย ปิดได้สำหรับ 3/6 เรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปแล้วได้ 20 คะแนนเต็มนะคะ เก่งมาก เก่งมากๆนะคะ
อาจารย์คะหนูก็ตอบแต่หนูไม่ได้เข้าคะแนน